กรณีที่เรา จะทำเชิงเนี่ยค่ะให้โค้ง ตาม กระดาษนะคะเพราะอย่างอย่างอันเนี้ยเชิงเขาเป็นเส้นตรงแต่กระดาษเราเป็นเส้นโค้งตรงนี้คือเส้นเอวอันนี้คือกลางหลังนะคะแล้วอันนี้คือชายเสื้อ เราจะวางกิ้งแบบนี้เลยก็ได้ แต่ว่า มัน มันไม่เนียบ นะคะทีนี้เราจะทำยังไงล่ะให้ให้เชิงเนี่ยโค้งตามนี้นะคะ ก่อนอื่นเรายึด ยึดเส้น ด้วยการกัดเข็มหมุดเนี่ยค่ะ สักเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ให้เป็นหลักนะคะ ให้เส้นบนกับเส้นล่างเนี่ยเขาตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเรานำกระดาษมาวาง โดยที่เราก็กำหนดเช่นกันว่า เราจะให้เส้นต่อเอวเนี่ยอยู่ลายไหนเราเลือกเอานะคะ เดี๋ยวจะขอขยับเข็มหมุดตรงนี้นะคะ ทีนี้พี่หงเลือกเส้นนี้ค่ะ นะ พอเราเลือกเส้นนี้แล้วเนี่ย เราดูแค่ช่วงนี้ก่อน ดูแค่ช่วงนี้ตรงนี้ยังไม่ต้องไปสนใจนะคะแล้วเราก็กลัดเข็มหมุดลงไปค่ะ ทีนี้เราก็มาดูอีกทีว่า เส้นเอวของเขาเนี่ยเริ่มเริ่มหักขึ้นไปตรงไหน นะคะ เส้นเอวเริ่มขยับตรงไหน เราก็ ขีดเพื่อที่จะแยกค่ะเราจะไม่แยกตามเกล็ดที่เราแยกมานะคะอันนี้เกล็ดเก่าเนี่ยลบทิ้งไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะคะลบข้อมูลเดิมทิ้งไปเลยค่ะ เราก็มาดูว่าลายเขาเริ่มเริ่มโค้งตรงไหนเริ่มโค้งจากจุดจุดนี้ เราก็ลากเส้นนี้ แล้วเราก็ตัดค่ะ ตัดกระดาษออก ตัดเนี่ยไม่ต้องให้ขาดนะคะ หมายถึงว่าไม่ต้องให้ขาดจากกันให้ปลายเขาเนี่ยยังคงอยู่นะคะ หาอะไรมาทับไว้ แล้วเราก็ค่อยๆขยับมาอย่างนี้ค่ะ ให้แนวเอวที่เราแยกออกเนี่ยให้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ เราก็จะได้อย่างนี้ เช่นเดิมเราก็ดูเส้นเอวอีกว่าเส้นเอวเริ่มเริ่มโค้งตรงไหนเริ่มโค้งตรงนี้ เราก็วาดตรงนี้ ขีดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัด แล้วเราก็ขยับ อย่างนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยตัดแค่สองทีพอละไม่เหมือนกับชิ้นหน้าที่พี่หงตัดนะคะอย่างเงี้ยเราก็จะได้ ได้ตามนี้แล้วเราก็กลิ้งค่ะกลิ้งเป็นเกล็ดลงไป นะคะทีนี้กลิ้งรอบเลยค่ะแล้วก็เส้นเส้นตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขาหักนิดนึงเขาหักนิดนึงเวลาเรากลิ้งเนี่ยเราก็จะต้องแต่งนะคะ เวลาเขามีมุมหักเนี่ยเราจะต้องแต่งให้เขาโค้ง ทรงเขาโค้งใช่ไหมโค้งเราก็ให้เขาโค้งตามธรรมชาติก็โค้งอย่างนี้เห็นไหมคะตรงนี้จะโค้งออกไป ตรงนี้จะโค้งออกไปนิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะ